ดูดวงรายปักษ์ระหว่างวันที่ 1-15 กุมภาพันธ์ 2567 ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดวันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคม ทางด้านการงาน งานของคุณในช่วงนี้จะราบรื่นมากขึ้น แต่งานค่อนข้างเยอะ ต้องจัดการหลายอย่าง คุณจะรู้สึกว่าไม่ค่อยได้มีเวลาพักสักเท่าไหร่ และเป็นช่วงที่คุณโยนงานไปให้คนอื่นไม่ได้ ต้องทำด้วยตัวเองถึงจะราบรื่น แต่ถ้าให้คนอื่นทำจะมีปัญหาตามมาทันที และหากช่วงนี้ทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ หรือต่างประเทศจะไปได้ดีมากๆ ทางด้านการเงินยังต้องใช้เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง หรือการจัดการปัญหาชีวิตอยู่ จะเป็นช่วงที่คุณใช้เงินเยอะมาก แต่ใช้มากแบบวางแผนเอาไว้อยู่แล้ว ถึงจะเครียดแต่ยังบริหารเงินได้ ทางด้านความรักสำหรับคนโสดในช่วงนี้ คุณมีเกณฑ์ได้เจอคนที่ถูกใจเข้ามาจากทางออนไลน์ หรือจากการเดินทาง ซึ่งเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์และตรงสเปคคุณมากๆ แต่ในเรื่องของความสัมพันธ์นั้น ยังคงต้องรอการพัฒนาอยู่ คนที่มีคู่แล้วในช่วงนี้ คุณจะได้เดินทางไกลกับคนรัก มีความเข้าใจกันมากขึ้น ได้พัฒนาความสัมพันธ์ร่วมกันมากขึ้น ทางด้านสุขภาพ ระวังเรื่องของอาการภูมิแพ้